สวัสดีครับพบกับผมเซวันครับพี่ๆวันนี้น้องมาแนะนำนะครับรถเข้าใหม่ 2 คันนะครับเป็นกระบะนะครับ Toyota Revo Smart Cab 2.4 NT Z Edition ปี 2020 นะครับเกียร์ธรรมดาทั้งคู่เลยนะครับที่สำคัญรถ 2 คันนี้เป็นรถเกรด A นะครับไม่เคยชนอะไรมาเลยพี่ๆและเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับด้านหลังนะครับมีตู้ทรง Cargo Box เป็นตู้ทึบให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยครับพี่ๆมาดูคันแรกกันนะครับ คันนี้เลยนะครับเกรด A ทั้งคู่นะครับ ปี 20 กระจังหน้าเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะครับหรือเขาเรียกกันว่ารุ่นหมูป่านั่นเองนะครับ ตรวจสอบมาให้แล้วดูคานหน้าพี่ๆน็อตไม่ได้ขยับเลยนะครับน็อตเดิมๆนะครับ อันนี้แค่สั่งล้างมาอย่างเดียวยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ดูน็อตซ้ายนะครับนี่แก้มขวาเดิม นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับ ฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนมานะ เดิมมากับรถเลยนะครับ ประวัติดีมากนะครับสองคันนี้นะครับ ดูแก้มซ้ายพี่ดูแก้มซ้าย ไม่ได้ขยับนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ดู ใหม่ๆเลยนะครับ ยังมีรอยจากศูนย์อยู่เลยนะ ดูเครื่องยนต์พี่ๆดูก่อน นะครับ นิ่งๆ อันนี้สตาร์ทมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เครื่องร้อนทำงานปกตินะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับ เข้ามา 2 คันนะครับในรุ่นนี้นะครับ ปี 2020 เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ ประวัติดีทั้งคู่นะครับคันนี้เป็นล้อกระทะนะครับขอบ 15 ได้ยางโยโกนะครับ ปี 2020 นะครับ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ กระจกมองข้างสีดำตัดกับสีรถ แล้วก็มือเปิดเป็นมือเปิดธรรมดานะครับ ในรุ่น Smart Cab รุ่นนี้นะครับ ด้านในเป็นเบาะหุ้มผ้า นะครับ เบาะหุ้มผ้านะพี่นะ ครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับกุญแจแบบเสียบนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับคันนี้เลขไมล์ 49,740 นะครับ วิทยุ touch screen นะครับ มือปรับแอร์เป็นมือหมุนนะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าในเล่มเนี่ยปีอะไรนี่จดปี 20 นะครับ จดปี 63 นะครับ ตรงรุ่นครับพี่ๆนะครับ สนใจเหมือนเดิมด่วนโทรหาได้เลยนะครับมีด้านหลังเป็นทรงทาโก้ ทักโกบ็อกไม่ใช่ทักโกบ็อกครับแคดดี้บอย ส่งทึบกันน้ำนะครับพี่ๆนะ ทึบทั้ง 3 ด้านเลยนะครับ ดูนะครับคัสซีใหม่ๆสวยๆ นะครับนี่ด้านหลังเป็นตู้ทึบอย่างนี้เลย นะครับ ฝาก็ทึบเหมือนกันนะครับ ฝาก็ทึบเหมือนกัน นะครับนี่พี่ๆดูด้านหลังนะครับแครี่บอย สวยงามมากๆนะครับนี่เหมือนลูกค้าไม่ได้ใช้งานด้านหลังเลยนะครับ รถ 4 ปีดูแครี่บอยสวยเลยนะครับดูดิ ไม่มีรอยบรรทุกการใช้งานหนักนะครับ ดูฝาท้ายนี่น็อตเดิมๆเหมือนกัน นะครับน็อตเดิมๆนะครับ ไม่ได้โดนกระแทกอะไรมานะครับ หน้าหลัง นะครับ รับประกันเลยพี่ๆนะ เลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับ มาดูคันที่2นะครับคันที่2ครับพี่ๆรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเลยนะครับคันนี้ก็ไม่มีประวัติชนมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างด้านหน้า นะครับ เหมือนกันเลย นะครับน็อตไม่ได้ขยับนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ซ้ายขวาดูด้านขวาก่อนนะครับ ไม่ได้ขยับเหมือนกัน นะครับ นี่ฝากระโปรงเดิมเหมือนกันเลย นะครับ เหมือนกันเลยนะ ตรวจสอบมาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ ที่นี่นะครับ ขายตรงแน่นอนนะครับ ดูเครื่องยนต์สวยๆเลย นะครับ ดูฟังเสียง เสียงนิ่งๆครับ เสียงนิ่งๆพี่ๆดูดิไม้ชักนี่ดึงออกมานี่ไม่มีควันเลยนะครับ ไม่มีควันเลย โอ้น่าใช้งานมากๆ ผมบอกเลยพี่ๆเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ นี่ล้อกระทะเหมือนกัน แต่คันนี้ได้ยางปี 23 นะครับ ทูเรเซอร์นะครับด้านข้างเป็นสติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่สีพ่น นะครับ นี่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่คันนี้เลขไมล์นะครับ น่าจะเยอะกว่านิดนึงนะครับนี่ อันนี้เลขไมล์80,000นะครับ 83,808 นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย วิทยุ touch screen นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ รุ่นปี 20 นะครับ แต่คันนี้เลขไมล์เยอะกว่านะครับ เลขไมล์เยอะกว่าปีเดียวกันนะครับ เกรดเดียวกัน นะครับ เกรดเดียวกันเลยพี่ๆ สนใจด่วนมาได้เลยนะครับสองคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ และราคาก็เพิ่งออกมาด้วย นะครับ ดูเหมือนกันเลย ด้านหลังใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับ ลูกค้า นะครับนี่ฝาท้ายเดิมเหมือนกัน นะครับ ฝาท้ายเดิม นะครับ สวยๆเลย นะครับนี่รถปรับสภาพพร้อมใช้งานได้เลยพี่ๆนะครับ ขัดสีนะครับ เก็บภายในเก็บห้องเครื่อง ใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ smart cab ด้านหลังเป็นตู้นะครับ เป็นตู้แครี่บอยด้านหลังปิดทึบนะครับ ใช้งานได้เลยนะกันน้ำนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ 2 คันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 นะครับ 379,000 บาท ซื้อสดไม่บวก VAT จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ วันนี้เซเว่น ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ